ลักษณะเชิงบวกหรือเชิงสร้างสรรค์ สิ่งนี้อธิบายถึงปรากฏการณ์ประหลาดที่ผู้คนหลายล้านคนเรียกว่า โชคร้าย หรือ โชคร้าย ผู้คนนับล้านเชื่อว่าตัวเอง ถึงวาระ ต่อความยากจนและความล้มเหลวเพราะพวกเขาเชื่อว่าพวกเขาไม่สามารถควบคุมพลังแปลกๆบางอย่างได้พวกเขาเป็นผู้สร้าง ความโชคร้ายของตัวเองเพราะความเชื่อเชิงลบนี้ถูกหยิบยกขึ้นมาโดยจิตใต้สำนึกและแปลเป็นความเทียบเท่าทางกายภาพ นี่เป็นจุดที่ดีที่จะชี้ให้เห็นอีกครั้งว่าสำหรับจิตใต้สำนึกของคุณ ไม่ว่าความปรารถนาใดๆก็ตามที่คุณต้องการแปลงเป็นทางกายภาพหรือทางการเงิน คุณสามารถได้รับประโยชน์จากการถ่ายโอนไปสู่สภาวะที่คาดหวังหรือเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นจริง ความเชื่อหรือความเชื่อของคุณเป็นปัจจัยกำหนดการกระทำของจิตใต้สำนึกของคุณ ไม่มีอะไรหยุดคุณจากการหลอกจิตใต้สำนึกของคุณให้เป็นผู้ให้ คำแนะนำผ่านการแนะนำตัวเองเพราะฉันหลอกจิตใต้สำนึกของลูกชาย เพื่อให้กลโกงนี้สมจริงยิ่งขึ้นเมื่อคุณเรียกจิตใต้สำนึกของคุณ ให้ทำเหมือนกับว่าคุณได้ครอบครองสิ่งที่คุณต้องการแล้ว จิตใต้สำนึกซึ่งเทียบเท่าทางกายภาพนั้น จะได้รับจากสื่อที่ตรงและใช้งานได้จริงที่สุด คำสั่งใดๆที่ให้ไว้ในสภาวะของความเชื่อหรือความเชื่อว่าคำสั่งนั้นจะถูกปฏิบัติ แน่นอนว่ามีการกล่าวกันมากพอที่จะทำให้จิตใต้สำนึกมีจุดเริ่มต้นในการได้รับความสามารถในการผสมผสานศรัทธาเข้ากับการกระทำใดๆก็ตามผ่านการลองผิดลองถูกและฝึกฝน ความสมบูรณ์แบบเกิดจากการฝึกฝน ไม่สามารถมาจากการอ่านคำแนะนำเพียงอย่างเดียว หากเป็นความจริงที่บุคคลหนึ่งสามารถกลายเป็นอาชญากรได้โดยการคบหากับอาชญากรรม และนี่คือข้อเท็จจริงที่ทราบกันดีอยู่แล้ว ก็เป็นความจริงเช่นกันที่บุคคลหนึ่งสามารถพัฒนาศรัทธาโดยสมัครใจเสนอแนะต่อจิตใต้สำนึกว่าบุคคลนั้นมีศรัทธา ในที่สุดจิตใจก็มาในรูปแบบของอิทธิพลที่กระทบกับจิตใจ เข้าใจข้อเท็จจริงนี้แล้วคุณจะเข้าใจว่าทำไมจึงจำเป็นต้องส่งเสริมอารมณ์เชิงบวกในฐานะพลังอันทรงพลังในใจของคุณ และเพื่อกีดกันและกำจัดอารมณ์เชิงลบ จิตใจที่ถูกครอบงำด้วยอารมณ์เชิงบวกจะกลายเป็นที่พำนักที่ดีสำหรับสภาพจิตใจที่เรียกว่าศรัทธา จิตใจที่มีอำนาจเหนือกว่าสามารถสั่งการจิตใต้สำนึกได้ ซึ่งสมองจะรับและดำเนินการทันที ตลอดยุคสมัยนักศาสนาได้ตักเตือนมนุษยชาติให้มีศรัทธา ในเรื่องนี้รวมถึงหลักคำสอนหรือศรัทธาอื่นๆ แต่พวกเขาล้มเหลวที่จะบอกผู้คนว่าจะมีศรัทธาอย่างไร เขาไม่ได้กล่าวว่าความเชื่อคือสภาวะของจิตใจและสามารถชักจูงได้ด้วยการเสนอแนะตนเอง ในภาษาที่คนธรรมดาทั่วไปสามารถเข้าใจได้ เราอธิบายทุกสิ่งที่รู้เกี่ยวกับหลักธรรมซึ่งสามารถพัฒนาศรัทธาได้ในที่ที่ยังไม่มีอยู่จริง เชื่อมั่นในตัวเองศรัทธาในความไม่มีที่สิ้นสุด ก่อนที่เราจะเริ่มเราต้องเตือนคุณอีกครั้ง ศรัทธาคือน้ำอมฤตอันเป็นนิรันดร์ซึ่งให้ชีวิตพลังงานและการกระทำแก่แรงกระตุ้นแห่งความคิด ประโยคข้างต้นนี้ควรค่าแก่การอ่านครั้งที่2และครั้งที่3และ4ควรอ่านออกเสียง ความศรัทธาเป็นจุดเริ่มต้นขององค์การสะสมความมั่งคั่ง ศรัทธาเป็นพื้นฐานของปาฏิหาริย์และความลึกลับทั้งหมดที่ไม่สามารถวิเคราะห์ได้ด้วยกฎแห่งวิทยาศาสตร์ ศรัทธาเป็นเพียงยาแก้พิษแห่งความล้มเหลวเท่านั้น ความศรัทธาเป็นองค์ประกอบอย่างหนึ่ง ซึ่งเป็นการเล่นแร่แปรธาตุซึ่งเมื่อผสมกับการอธิษฐานจะทำให้มีการสื่อสารโดยตรงด้วยปัญญาอันไม่มีที่สิ้นสุด ความศรัทธาเป็นองค์ประกอบที่เปลี่ยนการสั่นสะเทือนของความคิดธรรมดาที่สร้างขึ้นโดยจิตใจที่มีขอบเขตจำกัดของมนุษย์ให้เทียบเท่ากับจิตวิญญาณ ศรัทธาเป็นเพียงหน่วยงานเดียวที่มนุษย์สามารถควบคุมและใช้พลังแห่งจักรวาลแห่งปัญญาอันไม่มีขอบเขตได้ แต่ละข้อความข้างต้นพิสูจน์ได้ หลักฐานนั้นง่ายและแสดงให้เห็นได้ง่าย นี่สรุปไว้ในหลักการแนะนำตนเอง ดังนั้นเรามามุ่งความสนใจไปที่หัวข้อการแนะนำตนเองและค้นหาว่ามันคืออะไรและสามารถบรรลุผลอะไรได้บ้าง เป็นข้อเท็จจริงที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าคนคนหนึ่งจะเชื่อสิ่งใดสิ่งใดก็ตามที่ใครกล่าวซ้ำกับจิตวิญญาณของตน ไม่ว่าข้อความนั้นจะเป็นจริงหรือเท็จก็ตาม ถ้าคนโกหกซ้ำๆเขาจะยอมรับคำโกหกเป็นความจริงในที่สุด ยิ่งกว่านั้นเขาเชื่อว่ามันเป็นเรื่องจริง มนุษย์ทุกคนเป็นอย่างที่เขาเป็นเพราะความคิดครอบงำที่เขาปล่อยให้ครอบงำจิตใจ ความคิดที่บุคคลจงใจนึกไว้ในใจ และให้กำลังใจด้วยความเห็นอกเห็นใจ และผสมกับสิ่งใดสิ่งใดก็ตาม